สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ตลับ Game Gear มือสองจากคลองถมมา สิบสอง ตลับ ในราคาตลับละ ห้าสิบ บาท รวมทั้งหมด หกร้อย บาท มาลองดูกันว่าของชุดนี้จะเปิดติดกี่ตลับ จะมีตลับเสียกี่ตลับ และทั้งหมดจะขายทำกำไรได้ไหม มาลองดูกันครับ ตลับ Game Gear ชุดนี้เป็นตลับมือสองคลองถม ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมา พบว่าตลับเกมมือสองจากคลองถมนั้น จะเจอตลับคราบสกปรกเยอะเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเราควรทำความสะอาดลิ้นตลับที่เป็นฟันสีทอง เบื้องต้นสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ การเจอตลับคราบหนัก เวลาเสียบไปที่เครื่อง Game Gear ของเรา จะทำให้สล็อตเสียบตลับของเราสกปรกได้ครับ สเปรย์ที่ผมใช้เป็นยี่ห้อ Power ไฟว์ นะครับ เป็นน้ำยาขัดหล่อลื่น และสามารถทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ และที่ชอบคือ เวลาขัดเสร็จแล้วมันจะทิ้งความมันติดไว้ ทำให้เวลาเสียบตลับจะไม่ฝืดหลังจากขัดทำความสะอาดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เรามาลองเปิด test กันดูทีละตลับกันนะครับ ว่าจะเล่นได้ไหม ตัวเครื่อง Game Gear ที่นำมา test เป็นรุ่นปกติสีดำ ใช้งานได้ปกติ ใช้วิธีเสียบหม้อแปลงไฟบ้าน ในการเปิด test ตลับเกมครับ ตลับที่หนึ่ง เกมปุโยปุโย เสียบไป เปิดเครื่อง ไม่ติดตลับที่สอง Pro Striker J League ลองเสียบดู เปิดเครื่อง ไม่ติด ตลับที่สาม Super สิบสอง in หนึ่ง เสียบตลับ เปิดเครื่อง ไม่ติด ตลับที่สี่ Eternal Legend เสียบตลับ เปิดเครื่อง เปิดติดเล่นได้ตลับที่ห้า Super Monaco จี พี เสียบตลับ เปิดเครื่อง เปิดติด เล่นได้ เดี๋ยวอีกเจ็ดตลับที่เหลือเราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตลับที่หก Turbo สิบหก in หนึ่ง เปิดไม่ติด ตลับที่เจ็ด โจมอนทาน่าฟุตบอล เปิดไม่ติด ตลับที่แปด เรียว ยี่สิบสี่ in หนึ่ง เปิดไม่ติด ตลับที่เก้า พัตแอนด์พัตเตอร์ เปิดติด เล่นได้ ตลับที่สิบ คอลัมน์ เปิดไม่ติด ตลับที่สิบเอ็ด เกียร์ เก้า in หนึ่ง เปิดไม่ติด ตลับที่สิบสอง ซุปเปอร์ สิบ in หนึ่ง เปิดไม่ติด สรุปจากทั้งหมด สิบสอง เกม เปิดติด สาม เกม เหลืออีกเก้าเกมที่ต้องแก้ไข แนวทางในการแก้ไขตลับเกม หนึ่ง เปิดตลับเกมออกมา สอง ใช้ผ้าเช็ดปริ้นเสียบฟันสีทอง แล้วใช้ยางลบหมึกขัดทำความสะอาด สาม ถ้ายังไม่ติด วิธีสุดท้าย ใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ขัด สี่ ถ้ายังไม่ติดอีก ก็คงต้องยอมแพ้แล้วครับ หักทำลายทิ้งไปซะเลย เริ่มกันเลย เกมแรก ปุโยปุโย ใช้ไขควงฝาจีบขนาด สามจุดแปด มิลลิเมตร ไขน็อตด้านหลัง และเปิดตลับออกมา หลังจากไขน็อตออกมาแล้ว จะพบว่าตัวกรอบจะยังไม่สามารถเปิดออกได้ เพราะติดเขี้ยวล็อกกรอบอยู่ ให้เราใช้ไขควงเล็กปากแบน แล้วใช้มือง้างด้านข้างให้มีรูพอจะเสียบเข้าไปได้ แล้วดันไขควงเข้าไป แล้วแงะออก มันจะหลุดจากเขี้ยวล็อกออกมาได้ หลังจากนั้น เราก็ใช้ผ้าเช็ดฟันตลับสีทอง แล้วใช้ยางลบหมึกขัดถูทำความสะอาด แล้วประกอบตลับกับ เอาตลับไปลองเปิดเทสกันดู เปิดติด เล่นได้ หลังจากนี้อีกแปดตลับที่เหลือ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากเกินไป โจมอนทาน่าฟุตบอล เปิดตลับ ขัดตลับ เปิดเทส ไม่ติด ลองเสียบเข้าเสียบออกดูหลายๆครั้ง ให้ตลับเกิดการเสียดสี เผื่อจะดีขึ้น ไม่ติดเหมือนเดิม ลาก่อน ห้าสิบบาทของผม ที่ต้องทำลายทิ้งเพราะว่าเคยทิ้งแบบไม่ทำลายไป วันหนึ่งมันก็วนกลับมาเข้ามือผมใหม่ เข้าใจว่าคนเก็บขยะคงคัดแยกขยะออก แล้วเอาไปขายคนที่รับซื้อ ตั้งแต่นั้นมาผมเลยใช้วิธีทำลายก่อนที่จะทิ้ง คอลัมน์ เปิดติด เล่นได้ โปรสไตรเกอร์ เจลีก เปิดติด เล่นได้ ซุปเปอร์ สิบสอง in หนึ่ง ไม่ติด ลองเสียบเข้าเสียบออกหลายๆครั้ง ก็ยังไม่ติด ลาก่อน อีก ห้าสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทแล้ว เทอร์โบ สิบหก in หนึ่ง ไม่ติด ไม่ติด เอ๊ะ นึกขึ้นได้แล้ว แนวทางการ test ตลับข้อที่สาม ใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ขัดเป็นขั้นตอนสุดท้าย ผมลืมไปเลย หักทิ้งไปสองตลับแล้วอ่ะ เศร้าเลย หนึ่งร้อย บาท ไม่เป็นไรครับ มาลองดูกับตลับนี้เลยแล้วกันติดแล้ว ตลับรวมเกมตลับนี้ ใช้วิธีปิดเครื่องและเปิดใหม่ เพื่อเปลี่ยนเกมถัดไป ซุปเปอร์ สิบ in หนึ่ง เกม เปิดติด ตลับรวมตลับนี้ เป็นแบบมีเมนูให้กดเลือกเล่นเกมทั้งสิบเกมได้เลยเรียว ยี่สิบสี่ in หนึ่ง ไม่ติด ไม่ติด ลาก่อนตลับที่สาม รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้ว เกียร์ เก้า in หนึ่ง ไม่ติด ไม่ติด ลาก่อนตลับที่สี่ รวมเป็น สองร้อย บาทแล้ว สรุปทั้งหมด สิบสอง ตลับ เหลือรอดใช้งานได้ปกติ แปด ตลับ ทุนในตอนที่ซื้อมาตลับละ ห้าสิบ บาท ณ ตอนนี้ ทุนต่อตลับเพิ่มเป็นตลับละ เจ็ดสิบห้า บาทแล้ว เรามาลองใส่ราคาที่น่าจะขายได้แต่ละตลับกันดูนะครับ ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่กัน ตลับแท้ซุปเปอร์โมนาโค จี พี แปดสิบ ตลับแท้คอลัมน์ เจ็ดสิบ ตลับแท้ Eternal League หนึ่งร้อยห้าสิบ ตลับก๊อปรวมซุปเปอร์ สิบ in หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลับแท้พัตแอนด์พัตเตอร์ แปดสิบ ตลับแท้โปรสไตรเกอร์ เจลีก เจ็ดสิบ ตลับแท้ปุโยปุโย เก้าสิบ ตลับก๊อปรวมเทอร์โบ สิบหก in หนึ่ง แปดสิบ รวมราคาที่คาดว่าน่าจะขายได้ก็ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ก็จะได้กำไรจากการขายชุดนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ปลอ ถ้าขายได้หมดนะ ซึ่งในความเป็นจริงก็คงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะขายหมด ใครเคยเดินตลาดนัดมือสอง แล้วเจอตลับพวกนี้ก็คงจะพอรู้ราคากันดี ราคาก็ประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท แล้วแต่โชคโอกาสและก็บุญวาสนาของแต่ละคน ว่าจะได้ทุนมาเท่าไหร่ ใครมีประสบการณ์จับของมือสองมาขาย แวะมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ก็กด Subscribe ติดตามช่องและกดกระดิ่งเตือนไว้ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ